ก็ไม่มีสุขอยู่บางพันมันพาจะลดมันอีกมันหมดจะหมดบางโพ อยู่บางเสือก็มองไม่อ่อนบางโซ่สาทองไปโกอยู่บางใหญ่ก็ไปบางโพบางโพไปลงเป็นงาน อยู่บางนาพระลากันหมดอยู่บางโมที่ไปกันใหญ่อยู่บางกลางก็เทียนทองอยู่บางไหนก็ไหนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่บางเพลงก็เที่ยวกับแม่อยู่บางโพก็เลี้ยงคนแก่ถ้าจะแย่ก็ทะเลาะบางโพ โอ้ยหัวเอ้ยคิดถึงบางโพ เฮ้ยเฮ้ย คิดถึงพี่ต้อยพี่ต้อย คิดถึงพี่ต้อยพี่ต้อยสนิทคิดถึงพี่ในกันเที่ยวบางบ้านก่อนพี่ชายไปลงมาลองมานั่งสีแยงบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานอีกบ้านชายไม่โตกลับมาเป็นสาวบางโพ นมโตจริงๆ โอ้ยพ่อเอ้ยคิดถึงบางโพ อันไหนขอเสียงสาวนางรำหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหสุดยอด คิดถึงพี่ต้อยพี่ต้อยเลยคิดถึงพี่ที่บ้านก่อนพี่ชายไปลง จากบางโพเสียตั้งนานอีกบ้านชายไม่โตกลับมาเป็นสาวบางโพ
ขออนุญาตอ่านรอบเหมารอบต่อไปครับ พี่น้องสามารถเหมารอบรำวงกันขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อเพื่อการกุศลนะครับเฮ็ดศาลาวัดป่าของเฮานะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับไม่จำกัดว่าสั่นเพิ่นว่าโต๊ะขายบัตรอยู่ที่ด้านซ้ายมือของพิธีกรนะครับมีแต่คนสวยๆรอถ่ายขายบัตรอยู่หันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาเข้าสู่รอบเหมารอบต่อไปครับรอบนี้ให้เกียรติมาจากพ่อผู้ใหญ่ อย่างน้อย วีละ วีพ่อใหญ่วีอะไรครับเนี่ย วีละเลยบอก ถูกไหมครับ พ่อใหญ่วีละนะครับไม่มีสระอาเนาะนะครับ ล่องปัดชิมนะครับเหมามา500 บาทผลงานเพลงอะไรก็ได้ร่วมด้วยนะครับเสียเกียรติ กินมอเตอร์จังสี่นะแม่เขียนมาเนาะอ่านง่ายๆนะครับ 1,000 บาทสู้ๆให้เพื่อนนะครับนะครับเสียเกียรตินะครับกินมอเตอร์นะครับบ้านสะอาดนะครับ
จัดเป็นลำวงธรรมดา
ลำวงไทยธรรมดาด้วยนะครับคนนะครับขอกันขึ้นมาเนาะ โอเคครับเอาช่วงนี้นะครับจัดให้ตามคำขอกันแล้วกันนะครับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าแม่ครัวจ๋านะครับมอบให้กับนักร้องหนุ่มประจำทีมงานของเราครับน้องเบิร์ดโยธินครับพิเศษสำหรับแม่ครัวทุกท่านนะครับและกับพี่น้องชาวบ้านของเราเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับร่วมสนุกสนานกันครับเรียนเชิญครับ
แม่ครัวคนดีนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วยแกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยน้องสักจานคงดี แม่ครัวสาวเจออย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นทุกวันทุกวี ในครัวน้องนางมาตรงบางที แอบมองคนดีตั้งกี่ปีแล้วนะ มือน้อยน้อยจะลอย ถ้าได้ลุงกลานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางปังไม่เดินไปทางไรมัน แม่ครัวคนดียังดีจะแกงอะไร จะกินกับใครมีไหมแล้วเพื่อนที่นั่น แกงนวลอนงรักมันคงเข้ากัน ได้กินร่วมกันที่คงนอนฝันถึงแก เราเป็นวงสวยๆในรอบนี้ เมื่อน้อย
ขอเสียงสาวลำวงหน่อยเด้อ สาวลำวงเสียงสวยสดเซ็กซี่ประจำทีมงานถนอมสาว นะครับพี่ตะพูสดๆเด้อพี่น้องเด้อสำคัญที่สุดคือโสด ผัวบ่มีผัวบ่มีผัวโสด บ่มีผัวโอ้มีผัว โอ้มี
แต่สีสันชีวิตที่ว่าคนบ้านไทย อะไร ใจใน
เออ
ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุณโดนหายไม่ใช่มาแล้วไปยามฟ้า เปลี่ยนคืนเวลาใจไม่ตรีร้อยวันพันปีรักทะเลอยู่เสมอ จากตรงนี้พบตรงนี้มันพบเจอแล้วเลยที่เมืองคอยโบกมืออำลา ขอบคุณค่ะ
อันเป้านกหวีดนี่มันจังคือลำวงเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห
ทะเลพัดเข้ามาเยือนคอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลต้องลงตายหลายชีวิตเพราะคนผิดถูกทำลายน้ำชายฝั่ง ทำทะเลให้คงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง โลกทะเลจะได้ดูไม่น่ารัก โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเลก็มีชีวิตมีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจมีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหมไม่ไป ไปดำดูปะการัง
ยูทูบนะครับ
คนไปเที่ยวทะเลนะมีแต่ความสุข
เพื่อนฟังได้เพื่อนฟังได้
ทะเลก็มีชีวิตมีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจมีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกัน ไปดำดูปะการัง ทะเลก็มีชีวิตมีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจมีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไม่ไป ไปดำดูปะการัง กำลังหาเงินใช้หนี้ธกสอยู่
ทิ้งท้ายกันด้วยจังหวะโซนะครับผลงานเพลงฝรั่งอีกสักหนึ่งผลงานเพลงในรอบนี้ครับ
Apa DB? Try to get everyone นะครับทุกที่ซ่าคนนี้แอบฟาเบต้าอาปาดีบี รักครั้งแรก มันเป็นความรักครั้งแรกที่ผมไม่สามารถลืมเลือนได้เลย อาปาดีบีบาแบก อาปาดีบีบาแบกอาปาตาบา อาปาดีบีบาแบก อาปาดีบีบาแบกอาปาตาบา อาปาดีบีบาแบก โอโบดเบอาปาตาบา
มือติดตามด้วย
Open the was so
ออกช่องเกษม
shy, make us have a big one, but turn the love into to say, the window was set today, but was so lucky in my hand. I need to read them for at night and bed. In the room and track you high, but make you want on the inside. A body be about that. Love is good to me. I've been love with the back recently, with the back of the line. A body be about that. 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 I wanna say the word on yesterday. I wanna love you in the same way. The one I love it up and call to show. To let me say me more and more.
สายเอวก็ได้เด้อ ทดสอบสมรรถภาพทางเอว <laughs> ยังใส่ได้บ่
Body be about that. A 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 body be about that. Thank you so much.
You that number one everyone. Thank you.
Thank you, thank you, teacher. นะครับฝากทีมงานถนอมซาวนะครับ ในรูปแบบของรำวงย้อนยุคร่วมสมัยในอ้อมใจนะพี่น้องเด้อนะครับคิดบ่ออกบอกบ่ถูกขึ้นฮอดถนอมซาวรำวงย้อนยุคกันแล้วกันราคาเป็นกันเองครับ ช่วงนี้นะครับเข้าสู่ รอบเหมารอบต่อไปนะครับ รอบนี้ให้เกียรติมาจากร้านดอกกระเจียวเหมามา500 บาทนะครับ แล้วก็ซอยนานาชาติเหมามา600 บาท ขอสามงานเพลงมานะครับ สาวไม่ห่างแก รักสาวนครสวรรค์ขออยู่ด้วยคน
ขออะไรไปไหน
คุณขอมาเราจัดให้ก็แล้วกันนะครับ
เฮ้ย
สามงานเพลงในรอบนี้อยู่ไสล่ะ ไปเลยครับไปเลยไปเลย
โอ้ถ้าผู้สาวคอยให้ไปเลยเลย
ให้ทำแม่
เอาแค่บาทสองบาทมันเกิดไร รอบเมื่อขึ้นมันก็ตีหลายบาทตัว
ขออนุญาตจัดเป็นนะครับรักษานครสวรรค์ก่อนนะครับติดตามด้วยนะครับสาวไม่ห่างแก ขออยู่ด้วยคนนะครับเอาเชิญครับ คนอีสาน ไกล เจอจับใจสาวปากน้ำโพเหมือนน้องมน วันวันไม่ไหวเพราะเอิญใจรักนามากรนไปฝันต้องการหน้ามนดูชีวัน เป็นความ ชีวิต เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยมือสี่แพ้รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากจะไปโอไปอ้อนไปอ้อยสักคอยแน่อยู่ไกลกันแสนไม่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอ ทันที เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ปรึกษากันมาเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเธอเมื่อสี่แควรักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลั
ไปโอไปอ้อนไปอ้อยสังคอยแต่แค่ อยู่ไกลกันแสนไปคิดถึงแฟนสามมือสี่แควนวันไหนไม่เพราะแม่จะอ่อนของแม่ ไปขอ ทันที สาวไม่ห้างแกสาวไม่ห้างแกขอเสียงสาวไม่ห้างนะเด้อ เอาขึ้นสิหลายแท้
สาวไม่ห้างแก่หน้าตายังดีจนถึงสามีปล่อยปลาละไหลว่าเจ้านี่ป้าเขาไปมีเมียใหม่ที่ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน สาวไม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเชื่อเถิดน้ำตาอย่าโศกเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแพ้ให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะพักพ้นทุกข์สุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้ สาวแม่ห้างแก่ยังชื่นยังใส อายุเท่าไรก็บ่สำคัญสองแก้มแดงๆหน้าตาเต็งตื่นตาแต่สิ่งสำคัญคือของเขาใจ กัน ขอบคุณครับ เอาแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสาวยังโสดยังงามน้ำใจดีดีไปคนสุดท้ายบายเป็นคู่ชีวิตชีวิตนี้มอบแต่สาวแม่ห้างแก่ ดีเจ สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีจนถึงสามีปล่อยปลาละไหลว่าเจ้านี่ป้าเขาไปมีเมียใหม่ที่ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเชื่อเธอน้ำตาอย่าโศกเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแพ้ให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะพักพ้นทุกข์สุขจะอยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย
สาวไม่ห่างแก่ยังซื่อยังใส อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงแดงเนื้อตาเต็งตึงตาแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจ กัน สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสาวยังจบยังงามน้ำใจดีดีให้คนสุดท้ายไม้เป็นคู่ชีวิตด้วยชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห้างแก่ ขออยู่ด้วยคนจัดให้ตามคำขอในช่วงนี้กันแล้วกันครับ คนงามพี่ตามโปรดลองน้องเจ้า ดังเงาก็มาคงปองพ้องให้เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่เมื่อดังมีที่เชื่อ อาคมเจ้าคมมาดังคงมี สบตามันดังความจริงปากเตือแก้มแดงมันดังน้องแพงน้องเบื่อบ้านเหนือของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้องหาเจ้าตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าจะหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจากสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีก็คงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะคงน้องก่อนที่จอดช่วยไปจัดจัดหา เก่าหัวใจบรรเทาทุกข์ การดองที่เข้ามาอยู่ด้วย เฮ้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  โอ้นวลน้อง หา เจ้าตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าจะหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจากสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีก็คงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะคงน้องก่อนที่จองก็คอยจดจำหา หากบอกหัวใจมันเท่าคุ้มค่า การดองที่เรียกเข้ามา อยู่ด้วย แต่แม่แต่ก็ขออีกหนึ่งผลงานเพลงสักครู่อวยพร ขอบคุณครับ วันข้าหลวงแต่คือแม่เขาใจนกเห็นแต่น้องเขาสูงแค่กันสารสัมพันธ์สบายอยู่โลกเป็นดีสุขที่วันในสัมพันธ์มาแก่ในสายในสมอยู่สู้โตของนี้ส่วนว่าพี่สัวกีทรมานทั้งประหันคนใหญ่เจ้าได้เธอเราพี่เขาว่าคำสั่งอ่อนสั่งคนละคนเขามาแข่งงานห่างคนนี้แต่ว่าพี่ประเทศเพียงก็ได้เป็นนักต้องจังแต่มองเสียไปเลยมาให้มาเหลือแต่ของควรเสียใจจะให้ว่าพ่อให้ส่งไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงหน้าพ่อเป็นท่าทองอยู่ลงมาส่วนแต่ดวนรักเมื่อรักน้ำสมจากใจ จงสดใสกับลังไม่เตือนเตือมีเสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังสามเชยจงเป็นเชลย
ขอเสียงคนสวยหน่อยได้ไหมจ๊ะ ป้า สอนคนสวย คิดว่าตัวเองเป็นคนสวยลงแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกสวยยังไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ได้ ชายคนไหนที่บอกว่าชายเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีผู้ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายไม่อยากตรงไหนและสวยไปวันนั้น สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแต่ใช้เด็ดพริก10 เม็ดยังเด็ด11พวกเราเด็ดเลยหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยค่ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม คนตรงไหนสวยไม่เบาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากมายแต่มันแพงหน้าตาก็เพราะมันดา ตัวจริงไม่ต้องปกรอกอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นักสู้ คนเคยเปรียบเธอแต่เราน่ะสวยแบบของแท้ ใครที่ว่ามันดอกแค่ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
ดูได้เลยนะครับของท่านเกษมเลย
เข้าสู่รอบเหมารอบต่อไปครับ รอบนี้ให้เกียรติมาจากคุณแม่ นวลศรี ธีรประดิษฐ์ผลนะครับ เหมามา500 บาทนะครับ มาร่วมด้วยนะครับร้านไมทีทีเซอร์วิสเหมามา 1,000 บาทเอาสวยๆเลยคนนะครับ นะครับผลงานเพลงจากราคาเป็นกันเองกับผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับคนบาปที่ฮักอ้าย คนบาปที่ฮักอ้าย จากน้องแอร์จันทิดาติดตามด้วยสาวรำวงตามคำขอในช่วงนี้ครับเชิญครับ